สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
คูวิงไทยแลนด์
Kuvings Thailand นะฮะ วันนี้เราก็ทนกระแสตอบรับไม่ไหวเลยนะฮะกับกระชายต้านโควิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ ว่ากระชายต้านโควิด จริงๆอ่ะเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกระชายเนี่ยมามากมายหลายคลิป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกระชายห้าโลใช่ไหมถ้าถ้าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนไปดูในช่องของ
ค่ะ
Kuvings
เป็นคลิปเก่าๆนานมากแล้ว
ถูกต้องวันนี้เนี่ยมีผลวิจัยออกมาแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ เป็นผลวิจัยจากทีมแพทย์โรงพยาบาลรามานะคะ เป็นคณะแพทย์จากมหิดลนะคะ เขาออกมาการันตีว่ากระชายขาวเนี่ยสามารถช่วยได้
ครับ
ถ้าเป็นเรานะตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาเมนูที่ทำเกี่ยวกับกระชายขาวมาทานกันก่อนได้ใช่ค่ะเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายประโยชน์เยอะมาก
มาทานก่อนได้ใช่ครับ ใช่เดี๋ยววันนี้ผมมาทำเป็นสูตร standard ก่อนเลยก็ทำมาจากเครื่องปั่นร้อนปั่นทั่วไปนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ฮะฮะก่อนที่จะไปสาธิตเครื่องปั่นเย็นจะได้เห็นว่าการสกัดเย็นกับเครื่องปั่นทั่วไปเนี่ยมันต่างกันยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะฮะเขาจะใช้เป็นกระชายนะฮะครึ่งกิโลแต่วันนี้ผมอาจจะไม่เท่าผมอาจจะใช้สักถ้วยหนึ่งเพราะว่าวันนี้ผมได้กระชายมาน้อย
บางท่านเนี่ยเขาเลือกสกัดเย็น เพราะว่าตัวสกัดเย็นนะคะเขาไม่มีการเกิดความร้อนในกระบวนการผลิตของตัวเครื่องนะคะ จึงทำให้ไม่ไปทำลายพวกวิตามินแร่ธาตุในตัวของกระชายนะคะ
อันนี้ผมก็ได้ประมาณสักหนึ่งถ้วยกระชายหนึ่งถ้วย
ค่ะ
น้ำเปล่าหนึ่งแก้วนี่นะฮะ
อืมใส่เป็นน้ำนะคะ
นี่นะฮะทำอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าให้กรองเอาเอาเอ่อตัวฟองมันออกเพราะมันจะขมนะเขาว่า
อืม
ใช่นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะ
ถ้าใครไม่มีตะแกรงสามารถใช้ผ้าขาวบางแทนก็ได้นะคะ
ใช่แล้วจริงๆอ่ะตามสูตรอ่ะเขาให้รอนะให้รอจนมันจะตกตะกอนนะฮะแล้วให้ตักเอาแต่น้ำใสๆมาดื่มช้อนนี่อันนี้คือสูตรที่เขาทานกันนะฮะมะนาวไปเลยนี่เสร็จแล้วเมนูของผมนะฮะเป็นแบบที่เขาทำกันนะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวมาที่ของ Kuvings เลยดีกว่าวันนี้ Kuvings เนี่ยมีสูตรอันไหนมาบ้าง
ค่ะ ก็จะเป็นสูตรนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้ใส่เป็นน้ำ แต่ว่าถ้าสกัดจากเครื่องสกัดเย็นนะคะ
ใช่
เราจะใช้เป็นฟรุตพวกผลไม้ค่ะเข้ามาแทน
อื มใช้น้ำเบสจากแอปเปิล
ใช่ค่ะ
อ่าไหนเริ่มกันเลย
ค่ะ สูตรแรกนะคะ ก็จะมีกระชาย
ใช่ ส่วนผสมของกระชายอ่ะ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็
แล้วก็ จะใช้เป็นแอปเปิลแดง
อ่าใช้แอปเปิลแดง
ใช้แทนน้ำเปล่านะคะ
อืม
แล้วก็มะนาวค่ะ
ใส่ไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ มะนาวนะคะ
อืม แล้วก็แอปเปิ้ล
ใช่ค่ะ
สองลูกใช่ไหม
ค่ะ ใครที่ไม่ชอบแอปเปิลจะสกัดแต่กระชายแล้วก็มะนาวออกมาก่อนแล้วค่อยผสมน้ำทีหลังก็ได้ แล้วเติมน้ำผึ้งค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะ เราจะได้ความหวานจากแอปเปิลซึ่งเราไม่ต้องเติมน้ำผึ้งแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้น้ำแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรกระชาย แอปเปิลแดงสองลูก มะนาวหนึ่งลูกนะคะ
อืมโอ้ยน้ำออกมาเยอะเลยนะครับ
กระชายเมื่อสักครู่ก็ใส่ไปประมาณสองอันเนี้ยค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนเล็กๆ
หั่นเป็นท่อนหั่นเป็นท่อน
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ได้นะคะ
อืม
นี่เป็น ต่อไปเราต่อสูตร
ต่อเนื่องเลยนะฮะ
สูตรที่สองมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นส้มเขียวหวานแอปเปิลแดงเขียวฟักทองแล้วก็เซเลอรี่แล้วก็กระชาย
อันนี้จะได้ความ creamy จากตัวฟักทองด้วยนะคะ
อื
จะได้ความมันแล้วก็จะมีตัวเซอรี่เข้ามาเสริมด้วย
ม
ตัวนี้เนี่ยได้คุณประโยชน์หลากหลายมากทั้งแร่ธาตุวิตามินเอนไซม์นะคะ
อืม
ตัวนี้ก็จะได้เบต้าแคโรทีนจากตัวฟักทอง เพราะว่าฟักทองจะเป็นพืชตระกูลที่ออกโทนสีเหลืองส้มนะคะ
อืม อืม สีสีอะ
ใช่ งั้นอันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ ฟักทองไปก่อนเลย
กระชายเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟักทองก็ยี่สิบนะฮะ แต่จะแอปเปิลกับส้มเขียวหวานเนี่ยน่าจะเป็นอย่างละสามสิบ
ค่ะ
นะฮะอย่างละสามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็ กระชายประมาณหนึ่งแง่งถึงสองแง่งนะคะ
ครับ อืม
อันนี้ฟักทองเราก็ใส่ไปประมาณไม่ ซีกนึงเนาะ
อืม ประมาณร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัม
ค่ะ แล้วก็เซลรี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เซเลอรี่ด้วย
เซลรี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากตามความชอบนะคะ อันนี้ที่หั่นรวมไว้เนี่ยจะรวมเป็นสองก้าน อ่ะเราใส่สักประมาณหนึ่งก้านก็พอนะคะ แล้วก็เพิ่มฟักทองเข้าไปเพิ่มความครีมมี่ความมันนะคะ อันนี้ก็ใส่แอปเปิลเขียวนะคะ ซึ่งเครื่องสกัดเย็นเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งลูกใส่ลงไปได้เลยค่ะ มีส้มเขียวหวานนะคะหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็แอปเปิลแดงหนึ่งลูกนะคะ ก็คือเราจะใส่แอปเปิลเขียวหนึ่งลูกแอปเปิลแดงหนึ่งลูกนะคะ
ได้เลย อืมพอดีเลยนะฮะสิบหกออน
ค่ะ
หรือสี่ร้อยไหม
สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ
สี่ร้อยมิลลิลิตรนะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำสูตรที่สองที่ได้นะคะ กดน้ำออกมา นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำเป็นสูตรที่สองนะคะ สีเขาจะนวลมากเลย
อืม
ค่ะ นี่ก็จะเป็นสูตรที่สามนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยก็จะมีมะเขือเทศ ทับทิม กระชาย สตรอเบอรี่ แล้วก็แครอทนะคะ
ครับเริ่มกันเลย
ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ใส่กระชายไปก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยทับทิมนะคะ
ใส่อย่างนี้ไปเลยเทพึบไปเลย
แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ของเราใช้เป็นมะเขือเทศราชินี
อือฮึ
แล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ
เขาบอกมานะฮะเป็นกูรูด้านโภชนาการนะเขาบอกว่าการทานอาหารอิ่มๆเนี่ยทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ทานน้ำผลไม้ตามเลยหนึ่งแก้วจะทำให้สุขภาพแข็งแรงและก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นสูตรสตรอเบอรี่ กระชาย
อืม
ทับทิม
อืม
มะเขือเทศ แล้วก็แครอทนะคะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้ความหวานจากตัวแครอท แล้วก็ตัวทับทิมนะคะความเปรี้ยวเนี่ยก็จะได้จากสตรอเบอรี่
อืม
แล้วก็ได้สมุนไพรจากกระชาย กระชายขาว
ทุก
แล้วก็ได้มะเขือเทศที่ช่วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วย นี่ค่ะ
พวกขนาดผักผลไม้ขนาดอย่างนี้นะยังได้น้ำเลยเนาะ
ใช่
เอามาคั้นนะนะ คืออันนี้เป็นเครื่องคั้นสกัดเย็นรอบต่ำนะฮะรอบที่เขาทำได้ก็คือ สี่สิบถึงหกสิบ รอบต่อนาที่
ใช
นะฮะทำให้ไม่เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าออกซิเดชัน อืม
ต่อมานะคะก็จะเป็นสูตรที่สี่นะคะสำหรับสูตรกระชายค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกระชายนะคะ แครอท ส้ม แล้วก็แอปเปิลนะคะเดี๋ยวเรามาสกัดกันเลยค่ะ
อืม อืม อันดับแรกเราก็ ใส่แครอทไปก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยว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 
นี่เห็นไหมทำง่ายนิดเดียวนะฮะฝาโอเชฟนะฮะ
แล้วก็ตามด้วยกระชายนะคะ
อือฮึ
ใส่ไป แล้วก็ส้มค่ะ แล้วก็แอปเปิลค่ะ
แล้วก็แอปเปิ้ล เรียบร้อยนะฮะเต็มโถแล้ว
อันนี้ก็จะได้แล้วนะคะ น้ำสูตรที่สี่ของเราค่ะ นี่ค่ะ น้ำกระชายสูตรที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นส้มแบบนวลนะ ไม่ ไม่ได้ส้มจ๋า ค่ะ ก็มาพบกับสูตรสุดท้ายนะคะ สูตรที่ห้านะคะ สำหรับสูตรที่มีส่วนผสมของกระชายนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีกระชายขาวนะคะ สับปะรด แครอท เดี๋ยวเรามาเริ่มสกัดกันเลยนะคะ อ่า เราใส่สับปะรดลงไปค่ะ แล้วก็กระชายขาวนะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยสับปะรดนะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่สับปะรดเพิ่มเข้าไปค่ะ อ่า อันนี้ก็จะได้นะ ได้แล้วนะคะ สูตรน้ำที่ห้าของเรานะคะ
มา ครบแล้วนะฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สำหรับห้าน้ำห้าเมนูนะฮะสำหรับวันนี้ท่านไหนเนี่ยที่ได้สาระประโยชน์ก็ ขอขอบคุณนะครับ
นี่ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็ครบแล้วนะคะ น้ำทั้งห้าสูตรของเราที่มีส่วนผสมของกระชายขาวนะคะ
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับประโยชน์ของเขาเนี่ยมีมากมายหลากหลายชนิด
ใช่ค่ะ
ทาง Kuvings เนี่ยเราก็เอาประโยชน์ของทางกระชายมา mix กับผลไม้และผัก
ผักผลไม้ใช่ค่ะ
ทำให้มันมี texture ให้มันมีรสชาติมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ก็ได้คุณประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับน้ำทั้งหมดนี้ทานง่ายนะเดี๋ยวผมจะเริ่มให้ดูเลย ตั้งแต่อันนี้ก่อน ขออนุญาตถอดแมสนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทานไม่ได้อันนี้เนี่ยจะเป็นกระชาย น้ำ มะนาว
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งเดี๋ยวผมลองชิม มันจะมีรสชาติของทางกระชายเนี่ย เป็นกลิ่นนะเป็นกลิ่นแล้วก็น้ำเนี่ยก็จะได้จากน้ำเปล่านี่แหละแล้วก็มีน้ำผึ้งนิดนึงแล้วก็มะนาวแต่นะความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยแทบจะไม่มีนะแต่ก็กินแล้วเขาก็บอกว่ามันมีประโยชน์นะฮะ
ค่ะ อืม
อ่านี่อันนี้เป็นเครื่องปั่นธรรมดา ถัดมาเป็นเกี่ยวกับ อันนี้เป็นน้ำของอ่า
สูตรที่หนึ่งก็จะมี
สูตรที่หนึ่ง
นี่ค่ะ
นี่นะครับเป็นสูตรที่หนึ่งก็จะมีเป็นกระชายแอปเปิลมะนาวอันนี้จะเป็นของ Kuvings ที่ทำออกมาจากเครื่องสกัดเย็นรอบต่ำเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
ดมกลิ่นก่อน อืมกลิ่นไม่มีกลิ่นกระชายนะดมอ่ะมันจะเป็นกลิ่นมะนาว
อืม รสชาติดี
ใช่มันจะเป็นกลิ่นมะนาวนะฮะ อันนี้เนี่ยมันได้รสชาติของทั้งน้ำแอปเปิ้ลมะนาวแล้วก็กระชาย
กระชายใช่ค่ะ
มิกกันลงตัวได้อย่างดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สองอ่ะสูตรที่สองเรามีแก้วอยู่แล้วนะคะ
อ๋ออันนี้จะเป็นอ่า
ได้ความครีมมี่จากฟักทอง
อ่าจะเป็น
แล้วก็มีเซเลอรี่
ส้มเขียวหวานแอปเปิลแดงฟักทองเซเลอรี่แล้วก็กระชายแต่ตัวนี้เนี่ยผม
ใช่ค่ะ เซเลอรี่จะโดดขึ้นมา
ใช่กลิ่นเซเลอรี่จะขึ้นมาเลยนะฮะ
อันนี้จะ drop ความเปรี้ยวลงนิดนึง
ใช่มันจะมีความมันของฟักทองนะฮะมีความมันของฟักทองที่มันแฝงอยู่ในกลิ่นนั้นนะแล้วตอนมันกลืนลงเข้าไปนะฮะมันจะเป็นกลิ่นเซเลอรี่ขึ้นมา
อืม
อุ้ยอันนี้ผมอยากลองนะอันนี้จะเป็น
สีสวยนะ
ทับทิมกระชายมะเขือเทศแครอทแล้วก็สตรอเบอรี่
ค่ะ อันนี้สีสวยมาก
สามสี่สูตรเนี่ยคุณทรายทำทานกันยังไง เคยทำทานไหม
มีมีเคยทำทานแล้วค่ะ
อืม เฮ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่นะเฮ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่มันพุ่งมาเลยอะ
อืมสตรอเบอรี่
มันบอกไม่ถูกอันนี้อันนี้บอกไม่ถูกเลยนะฮะมันมันจะเป็นขึ้นมาเป็นสตรอเบอรี่ก่อนแล้วมันก็จะอมเปรี้ยวแล้วก็
แต่
กระชายเนี่ยมันจะออกนิดๆเพราะว่าผมว่าคุณทรายน่าจะใส่น้อยด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าให้คะแนนนะ <laughs> สำหรับปลายนะคะสูตรนี้ค่อนข้างที่จะทานยากนิดนึงยากยากกว่าสองสูตรนี้
ไม่จริงเหรอ เฮ้ยเราไปด้วยกันไม่ได้แล้วนะผมมองว่าตัวนี้น่าจะน่าทานดีเลยเนี่ย
นะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สี่
ต่อมาเป็น ส้มกระชายแครอทแอปเปิลป่ะ อืม
ส้มกระชายแครอทแอปเปิ้ล
ใช่
ค่ะ
อันนี้สีเนี่ยเราไม่ได้แต่งแต่งเติมอะไรนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็นตั้งแต่กรรมวิธีตั้งแต่ตอนแรกเราใส่แต่ผลไม้ล้วนๆ
ค่ะ ผักผลไม้ไม่มีเติมน้ำตาลใดๆนะคะ
ใช่ผักผลไม้ อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็โอเค อันนี้มันจะรู้สึกแบบ fresh เลยนะ กินเข้าไปแล้วมันรู้สึก fresh แล้วก็มันสดชื่นนะฮะคุณผู้ชมมันกินแล้วมันสดชื่น ต่อมาเป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นกระชายแครอทสับปะรดสูตรสุดท้ายแล้วนะครับ
คนได้ไหมคะ ส่วนใครที่ทำน้ำสกัดเย็นทานนะคะ ใครที่มองว่า วางทิ้งไว้แล้วเนี่ยน้ำตกตะกอนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราสกัดจากผักผลผลไม้จากธรรมชาตินะคะ สกัดแบบสดๆนะคะ อันนี้กินอะไร
กลิ่นกระชายเบาๆอ่ะ
ตัวนี้เป็นไงคะ
เข้าไปตอนแรกเป็นสับปะรด ลองกินดูใช่ไหมเข้าไปตอนแรกเป็นสับปะรด แล้วก็เป็นกลิ่นกระชายตบท้าย กลิ่นกระชายเนี่ยจะเต็มปาก มันจะแบบมันจะคุ้งอยู่ในแก้ม
ใช่ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเราใส่กระชายเยอะด้วย
ใช่
ค่ะ
อุ้ยทั้งห้าสูตรเนี่ยผม ชอบมากเลยนะครับ
ถือว่าอร่อยทุกสูตรค่ะ
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อน
ซึ่งสัดส่วนนะคะในการทำเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนตามรสชาติที่ชอบได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับสำหรับห้าสูตรนี้เนี่ยท่านไหนที่ไปทานมาแล้วก็สามารถเอามาแชร์ประสบการณ์
ใช
ให้กับเราฟังก็ได้นะครับ
่
ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ค่ะ หรือว่าใครที่มีสูตรที่นอกเหนือจากนี้เป็นสูตรดีๆนะคะ
นะฮะ
ก็สามารถเอามาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ Kuvings Thailand ขออนุญาตจากไปแล้วกับน้ำ
ใช่ค่ะ น้ำกระชายเดย์
กระชายทั้งห้าสูตรนะฮะเป็นเขาเรียกว่า มูดของกระชาย day เลยนะฮะเป็นวันของกระชายนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตไปก่อนขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ